สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง ขึ้นไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะจะเสริมก็ไปแยกปลาไว้ค่ะ ส่วนหนึ่งกับขัวตากแดดเนาะเธอเนาะปลาคอได้2
แม่น
โลกว่าปุ่นนะพี่น้องปลาคอนะค่ะ นี่ปลากระจับเลือกปลาขาวหมุนค่ะ มาปิ้งอมขี้พี่น้องคิดอยากแซ่บๆปิ้งแบบบ่ขัวน่ะนะค่ะเพิ่นเอิ้นปิ้งอมขี้แบบปิ้งกินอยุสวยอยุทามเขาน่ะนั่นแหละแซ่บค่ะ มา ปึ๊บ หอมๆแล้วก็ตำบักฮุ่งสิต้มบักหอยอยู่ค่ะ ต้มบักหอย ต้มหอยแล้วก็ไอ้ ยังอีกในเมนูเขามื้อนี่ ต้มโครงไก่ ต้มหอยต้มโครงไก่เนาะเธอเนาะ เอ๊ะงามงาม มีไข่ทุกตัวนี่
เธออยู่ยังมัด ไม่ตอกปะ
ฉันว่าเธอเจ้าอหย่างมันละฉันลืมเอาใบตะไคร้ก็ได้อยู่หั่นน่ะ
ปิ้งแซ่บๆเนาะ
ปิ้งแซ่บๆหอมๆล้างดีๆแล้วก็มาปิ้งค่ะมึงด้วยเนี่ยพี่น้องเนี่ยปิ้งเลยเด้อค่ะ ปลาขาวหมนค่ะแซ่บปลาขาวหมนนี่อย่าหาหีบกันค่ะ
นี่
ใส่หีบหน่อยกัน ลายให้ดิเนี่ย หลายโตอยู่ตัวนี้เนาะ ว่า คิดอยาก กินง่ายๆ เมนูบ้านๆเฮาแตะว่าแซ่บค่ะ ปิ้งปลา โอ้คันเป็นขายด้วยนี่3 บาทแล้วไปเนี่ยเธอ
3 บาทแล้วเนี่ย
3 บาทแล้วนี่เนี่ยพี่น้อง ปิ้งปลาไปขายด้วยนี่3 บาทแล้วนี่
3 ไม้ 50
ทำไม50แล้วปิ้งก่อนนะค่ะบัดนี้พี่น้องเนี่ยค่ะปลาขาวมนเฮาเดี๋ยวค่อยไปกินข้าวนำกันค่ะปลาสุกแล้วก็ค่อยไปกินข้าวต้มบักหอยก่อนบัดนี้ค่ะ ต้มหอยใส่ใบตะไคร้พี่น้อง ใบตะไคร้มากต้ม นะต้มหอยด้วยค่ะหน่วยใหญ่ๆ คุณน่ะ ต้มกัน
นี่
สุกแล้วค่ะ โอ้ยฮ้อน พี่น้องกินฮ้อนๆมันสิล่ะค่ะไปแซ่บค่ะ
นี่พี่
มาบัดนี้พี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ ปิ้งปลาเฮาเนาะค่ะ ต้มหอยกระสุกแล้วตำบักฮุงโครงไก่ค่ะ แล้วก็หมูยอในงูดำค่ะเพิ่น เนี่ยจะใส่ไข่ปิ้งปลาก็นุ่มมันฮ้อน กินฮ้อนๆ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ มาเด้อค่ะ พี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
<laughs> มากินข้าวกินน้ำนำกันค่ะ
โอ้โห
ปิ้งปลาก่อน ปลาเอาไปหามาค่ะ ล่างดีๆละปลาขาวหมุน ปลาขาวหมุน
ต้มโค้ง
เมื่อนั้นฉันไปเห็นปลาขาวหมุนอยู่ใส่น้อตัวยังไง ที่สันท่วงเหรอ
ตลาดปะ
นะ ปลาขาวมันไม่ใช่เลยแค่นี้ ป่านนี้คุณบอกเลย
นาเขาเนี่ย มีหนองเลยอะ
มันหนองก็ยังบ่ใหญ่หลาย มันไปเห็นอยู่แต่เนาะ มาแล้วค่ะ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง หิวข้าวค่ะ แดดบดมืดมือมื้อเนี่ย ไคอยู่ แต่ว่าก็บ่มีฝนคือเก่าแล้วค่ะ
มีอยู่ เดี๋ยวมันก็เสียแล้ว เดี๋ยวมีอยู่ฝน
ว้า 3 เมตร นับได้ 3 เม็ด มาเด้อพี่น้อง ต้มบักหอยค่ะ โอ้ย ฮ้อน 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 ฮ้อนแฮง นัวดีเลย ใส่เกลือ หอม หอมใบตะไคร้ น้องมาผักกระถินด้วยค่ะ ก่อนบ้าง ไปกินซุปหน่อไม้ส้ม อันหน่อไม้ส้มเจ้าของมาขายติ โครงไก่ค่ะ ปลาน้องนี่สิอ้วนดีแล้วเนาะ เฮ้ยเนาะ นั่นว่า ปลาค่อนะอ้วนดีเนี่ย แกงปลาค่อก็นะ หรือว่าสิต้มป่นก็แซ่บเด้อค่ะ แซ่บแฮง นี่ไงที่ฉันเห็นอยู่บ้านนั้นเนี่ย บ่อ้วนเลย
มันขึ้นจากไหน
มันขึ้นมาจากนั้นเนาะ โอ้ย แต่กระดาษก็ อันนี้ก็หนึ่งนะ
นะ
เพราะว่าเห็นไหมเขาก็ เออ เห็นไหม เออ ใส่สู้กันค่ะ ไว้ใส่บักหอย เอามาด้วยมัน เนี่ย มีหอดหอยจูบอยู่ในนี่ โอ้ หน่วยใหญ่ สูตรอันบ่าวเบี้ยวว่าน่ะ แม่นอีหลีเด้อเธอ ขังบักหอยไว้สิต้มเร็วๆ เด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากขังบักหอยสิต้มเร็วๆ เนี่ย ถิ่มเกลือลงไปเด้อค่ะ แม่พี่เหลือ
น้องมาเลย มันว่าเกลือได้ไหม ขอลองพริกเด้อ ครับ ทุบบักพริก ตำบักพริกเนี่ย ใส่น่ะ
ใส่คือกันนะ
โอ้ย ขายออกดีกว่าหยัง ออกเร็วกว่าเกลือ
คันบักพริกแพงเด้
พริกแพงอะ เกลือ
<laughs> ปิ้งแบบนี้เขาจะกินได้ทั้งหนัง เขาต้องล้างหนังให้สะอาด
ครับ แต่พี่น้องมันมาหลาย สั่งๆ ใส่เพื่อนมัน
คือกันเนาะ เมื่อยนะแมงวัน เมื่อยนะแมงวัน คันมาบินเข้าจับส่วนส่วนสิกินเลย <laughs> ต้มหอยแซ่บแฮง กินเกลือซะ นัวๆ บ่คือนาเราเนี่ยมันเนาะ มันแปน บางอันปกคลุมด้วยต้นไม้หลายๆ นะ อันนี้แปนเติ้นๆ อยู่ ต้องขายต้นไม้
เป็นราคา ต้องขาย
เพิ่นซื้อไปเฮ็ดกระดาษอีหลีบ่พี่น้อง ต้นยูคา บางคนก็รับซื้อไปเผาถ่านนี่แหละเนาะเนาะ
บ้า ไม่ต้องเฮ็ดกระดาษนะ อยู่โรงงานอยู่หม่องเขาไปสังคมเห็นปะ
บ่ เฮ็ดจากไม้ยูคาอีหลีบ่
ดับเบิลเอ
สิแม่นว่าต้นกระดาษบางซื้อเนาะ ปลูกบักพริก ปลูกบักนาว ไปปลูกบักเล่น
ได้
แซ่บแฮง ขาดไก่ขาดเกยบ่ได้ พอดเพิ่น มันใหญ่ดอก มันได้ใจขี้ดินไปอมอยู่หลาย เอ้ย งัดบ่ขึ้น งัดบ่ขึ้น โอ้ย
ไม่มีอะไร
มันใหญ่หลาย งัดบ่ขึ้น
ไว้หน้าปังไว้หน้าแซ่บนะ ไว้ใหญ่นะ
ไว้ใหญ่หัวขาวจัง
ตำบักหุ่งแซ่บ
ตำบักหุ่งกะคัก ปลาขาวมนเห็นบ่ ที่ว่าแม่น้องเราได้หลายๆ เนาะ สั่งสอนนี่ ถือมองจากเซนมัน 2 เซนครึ่งปะ
2 เซนครึ่ง 2 เซนครึ่ง
2 เซนครึ่งนี่เฮ็ดปลาแห้งงาม แต่ว่าเฮาคั่วบ่ไหวเนาะเฮ้ยเนาะ
มันขูดกินแล้วมัน
เพิ่นถือว่าเซียนอีหลี
มันกล้วยหัวเงือเราดิ
เอาแนวกว่าแกะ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 อยู่หัวฮะ
เอาอยู่
รอแต่ให้เพิ่นฝนตกซั่นค่ะพี่น้อง
บ่ตก
บ่ตกอีกค่ะ รอฝนตกไปโหยหน่อไม้ให้จักหน่อยแหน่ ก็บ่ตกอีกคือเก่า ยำขึ้นมาเลย ได้รสชาติที่แซ่บ ฝนตกแล้วสิไปเก็บปูมาดอง ไปสิใส่ตำบักต้องพี่น้อง หัวเขาบ่
โอ้โห แบบเนี้ย
อ๋อ ไปหากันได้หมดแล้วบ่เหรอ
อ๋อ เดี๋ยวสุดแล้ว
บ้าง ว่าเพิ่นเลี้ยงงัวนี่เพิ่นไปก็ควายแล้วค่ะ ควายนี่เพิ่นอยู่กับที่ ขอให้มี
น้ำ
น้ำ งัวแบบย่าง พอเราก็เริ่มบ่ไหวมัน
โอ้ เผ็ด
เลี้ยงงัวหลาย
บักพริกยี่ห้อเผ็ด
เผ็ดบ้าง
เผ็ดดี อันนี้
มาแล้วมึง อ๋อ ไม้ก็อ่อนกว่าหอย ไม้ก็อ่อนกว่าหอย กินและก็ไห้ทั้งขี้มูกขี้ตาเนาะ กินบ่ได้ก็กิน กินได้แล้วก็ได้ เพราะแม่นว่าสาวเสริมสั่งไปเผ็ดหรือหยังเด้ค่ะ ซุมื้อนี้เราก็กินเผ็ดนำสาวเสริม แต่ว่ากินแล้วก็เป็นแบบนั้นล่ะ น้ำตาย้อย ขี้มูกไหล
เผ็ดบ่แซ่บแล้ว ชุ่มไหมเนี่ย
เพื่อเริ่มกินเผ็ดจังซี่ เริ่มกินข้าวก่อน สิบ่ค่อยเร่งเผ็ด ได้ไหมผักกระเทียม มาปล่อยไว้ก็บ่เหลือเนาะ
ว่าหันตายกิน
แต่ว่าก็สิ อันคันบัดนี้เอามาปล่อยก็สิเหลืออยู่เด้มัน มีแต่ปลาใหญ่ล่ะ บ่มีปลากินผักก็เลย
บวยดี
โครงไก่พี่น้อง ต้มใหม่ๆ มันต้มมาให้
ปลาไหล
ตำบักหุ่งค่ะ มาเด้อค่ะ มากินตำบักหุ่งนำสาวเสริมมา
ดึง
ดึงมากัน
แซ่บด้วย
ปูดอง
โอ้ เผ็ดฮ้อนดี
ปูดองนะส่งยาก เฮ็ดดีดีเด้อค่ะ ใส่ถุงสองชั้น
มันแตกดิ
ใส่กระปุก ใส่ถุงสองชั้นข้างในแล้วก็ใส่กระปุก บาดสิส่ง เฮาอันอิหยังก็ ซีลถุงข้างนอกอีก ก็ยังพลาดอีก
ส่งยากเนาะ
นอกจากว่าสิดองเป็นละทรงตะโตนะ หรือว่าปะ
บ่ได้ถึงน้ำเพิ่นก็บ่นัว
ดองไปเลยเด้ พอละ ก็สิเล่นมันเนี่ย
แซ่บอยู่
มันจะแนวแซ่บค่ะ นั่นแหละ ปลาส่วนหนึ่งกับขัวตากแดดค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ สาวเฉิ่มกะสิไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจสาวเฉิ่มและกะนายหูดำนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ